สวัสดีครับ ตอนนี้ผมกำลัง ให้มันหมักยีสต์ให้วัวนะครับ อันนี้ผมจะให้เป็น ยางรถยนต์ครับ ใส่กระมังก็ใส่ไต ตัวละที่ละหนึ่งพั่วนะครับพั่วตักดินประมาณนี้ นี่ก็เป็นบ่อน้ำให้เราหิว ผมจะให้กระจายตามจุดอันนี้จุดหนึ่ง นั่นก็จุดหนึ่งอันนู้นจะเป็นรถขนนะครับ ผมก็ใส่ครึ่งกระบะมาครับ วันนี้ผมจะพาไปดูรางอาหารใหญ่นะครับ อยู่ข้างบนคอก นี่ครับ กินกันสนุกเลยครับ เดี๋ยวนี้ให้รางแบบพื้นฐาน นี่ไปครับ อร่อยครับ วัวได้กินก็กินกันหมดเลยครับเนี่ย อย่างเจ้าตัวนี้กิน แบบไม่งอหัวนะครับ ไอ้คอกนู้นวัวพื้นบ้านครับไทยขี้แก่น วัวดั้งเดิม ตัวนู้นวัวน้อยครับออกมา ตัวนี้มาแล้วครับ เจ้าใหญ่ กินครับ ลงไป หมักไว้เองครับ หมักไว้ประมาณตันครึ่งครับ นี่ครับก็จะเป็นมันเย็ดครับ อันนี้จะเป็นเจ้าถิ่นครับเหมารางเดียว อันนี้จะเป็น เดี๋ยวผมต้องจูงไปกินก่อนครับ เหมือนมันจะหิวนะ บางทีอารมณ์วัวต้องดูด้วยนะครับวันไหนมันเดินวนหน้าวนหลังก็อย่าไปใกล้มันนะครับ ถึงจะเชื่องอะไรก็แล้วแต่ครับ โอเค เดี๋ยวผมจะพาตัวนึงไปกินแล้วจะลงจะมาตามไปนะครับ ผมจะพามันไปนะครับ จับเชือกก่อน อันนี้แล้วพ่อพามากินแล้ว นี่ครับ แล้วเขาจะรู้เองครับ เพราะว่าตัวนี้จะตัวใหญ่ก็จริงแต่ว่า ไม่ค่อยสู้ตัวอื่นครับเพราะท้องนะครับ ตัวนี้ผสมSK 535เจ้ากระทิงแดงไปนี่ครับเขาจะกินนะครับ ตัวเดียวครับ ตัวอื่นเขาก็นี่จะเริ่มมาละตัวนี้ก็ท้องเหมือนกันครับ นี่พอเป็น CY อันนี้จะดุสักหน่อย มา เดี๋ยว เราต้องเอาตัวนี้ใส่แบบพูดง่ายๆมา ตัวนี้ก็ไม่เร็ว นี่นะครับ วันนี้ตอนเย็นแล้วครับ เลิกงานมาแสงมันจะน้อยไปหน่อย หน้าหนาวก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับอันนี้กระมังนึง โอเคก็ปล่อยเขากินไปครับจะมีตัวอื่นตามมานะครับ อาหารเริ่มหมด นี่ก็จะเป็นบริเวณคอกนะครับ พอให้เขามีพื้นที่ โอ้ เหมือนจะ ภาพไม่ค่อยชัดใช่ไหมครับ โทรศัพท์ก็จะเริ่มพังแล้ว <laughs> อันนี้ก็เป็นโรงเก็บฟางครับ แต่ว่าอันตรายสักหน่อยครับวันก่อนผมเห็นงูไม่รู้งูอะไร งูเห่าหรืองูสิงก็ไม่แน่ใจนะครับ ก็เสี่ยงเหมือนกัน แต่ว่ามันก็เป็นคอกดั้งเดิมอยู่แล้วครับ ก็ ไม่รู้จะ แก้ไขยังไงเนาะ อันนี้ก็เป็นรถเข็น เดี๋ยวผมไปเติมอาหารก่อนนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ นี่ครับ แสงไม่ค่อยมีขออภัยนะครับ เพราะว่า6 โมงกว่าแล้วครับ มันหน้าหนาวแสงหมดเร็วครับ อันนี้ นี่ครับก็จะตักให้ว่าเติมครับ ไปวัวจะได้กลิ่น มันหมักยีสต์ผมจะมีกลิ่นคล้ายๆผลไม้ดองครับเปรี้ยวๆสักหน่อย กินออกเปรี้ยวๆอันนี้จ่าฝูงครับเนี่ย จะเชื่องกับคนแต่ว่าจะดุกับวัว อันนี้เป็นน้องเขา ตัวนี้ท้องครับ ตัวนี้ก็ท้องเลยตัวแดงๆริมนู่นท้องอีกสองครับไอ้ตัวขาว ข้างในอีกสองตัวนี้น้องเบลนี่ครับ แสงไม่ค่อยชัดนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตทำงานต่อนะครับ เพราะว่ามันมืดเร็วมากครับช่วงนี้ ขอบคุณครับ